คนเคยบอกไว้ว่า อย่าตามหา คนที่ดีพอนะครับ ให้จงตามหาคนที่พอดีกับเรา ซึ่งวันนี้คนที่พอดีกับเราอยู่ข้างๆผมแล้วครับ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธออยากให้เธอได้หันมองแบบว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้ายจะลองได้คบจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอคือคนพิเศษอยากให้ลองรักดูอยากให้รู้ว่ารักเป็นก็เลยร้องมาเป็นทำนองชาดีดา จะได้เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมเขย่าให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความ สุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ ลองคิดดูหากเธอยังว่างอยู่เชิญเธอลองพิสูจน์เธอจะรักฉันรับรองก็ตัวฉันเป็นคนตรงๆไม่รู้เร ก็จะไม่เคว้ไม่มองใครนอกจากเธอ เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้งขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันได้ไหม ขยับมาใกล้ กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
ชีวิตคู่นะฮะที่อยู่ร่วมกันเนี่ยควรจะมีการเว้นระยะห่างนะฮะมีพื้นที่ให้กับตัวเองให้กับคู่ของเราบ้างในบางกรณีนะฮะ เพราะว่าการ เว้นระยะห่างบ้างเนี่ยจะทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดนะฮะขอให้มีอิสระในการอยู่ร่วมในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะก็
ขยับมาใกล้ กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ เธอจะมีแต่ฉัน รักเธอ
พยายามพาเขาไปเที่ยวจริงๆเราอยากเที่ยวแต่ให้เขาพาเราไปเที่ยวก็เลยนะครับส่วนไอ้ที่ฝรั่งเศสนั่นนะเราก็ จริงๆเราสั่งแหวนไว้ปรากฏว่าแหวนไม่มานะครับอยากได้ detail ใช่ไหมเอ๊ะ detail
คุณแต่จริงๆแล้วคุณวางแผนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วที่จะขอเจ้าสาวแต่งงานใช่ไหมคะ
แหวน ก็ใช่ครับแต่ที่ไหนก็ได้ครับไม่ใช่พอดีวันนั้นมันอยู่ที่ตรงนั้นครับ
โอเค
ก็เลยไปได้แหวนลาซาด้ามาวงหนึ่ง
ไม่ต้องบอกแหล่งที่มาก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้นิ้วครับแหวนลาซาด้ามันจะขยายได้ครับ โต ทำแบบพี่ได้นะ150 บาทพี่ใช้มาแล้วนะ
เป็นแค่แหวนขอแต่งงานเฉยๆใช่ไหมคะ
ไอ ใช่ ส่วนวันพามันไปซื้อนี่มันจัดหนักเลยครับ เอานะประตูชัยอยู่นู้นมีพลุปุ๊บผมก็แค่ก้มลงครับแล้วก็ น้องสาวอยู่ด้านหลังบอกถ่ายรูปให้หน่อยแล้วก็ แต่งงานกันนะไอ้นี่ก็งงครับว่าผมหาอะไร
จริงใช่ไหมคะ
แล้วก็ ยื่นแหวนให้เขาครับก็เป็นเหมือนในรูป
เราพูดว่าอะไรคะพูดว่าอะไรคะในวันนั้น
แต่งงานกันนะ
คุณฟังตอบว่าอะไรคะ คุกเข่าไว้ก่อนค่ะพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณปัง
แต่งงานกันนะ
โอเค
แค่นี้แหละครับ
ไม่ลังเลเลยใช่ไหม